โจทย์ข้อ 13 ถามว่าผลการทดสอบอาหารข้อใดถูกต้อง ข้อที่ 1 เจมทดสอบไบยูเรตกับเต้าหู้ขาวได้สีม่วง ไบยูเรตตัวนี้เราใช้ในการทดสอบอะไรคะ โปรตีนเนาะ ทีนี้มันจะมีสารอยู่ 2 ตัวชื่อมันจะคล้ายๆกันนะเนาะ ก็คือไบยูเรตกับเบเนดิกขึ้นบอใบไม้เหมือนกันจริงๆไม่ได้คล้ายกันแต่มันขึ้นบอใบไม้เหมือนกัน บางครั้งก็จะเกิดการสับสน ก็ปกติพี่เอ็มก็จะให้น้องๆท่องว่า น้ำตาล เป็นเบสนะคะ เป็นเบสส่วนโปรตีน เป็นไบ น้ำตาลเป็นเบสโปรตีนเป็นไบ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะมา ทีนี้ถามว่าไบยูเรตทดสอบอะไรก็คือทดสอบโปรตีน เต้าหู้ขาว เต้าหู้ก็คือทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะ ถั่วเหลืองก็เป็นโปรตีน ซึ่งเป็นโปรตีนสมบูรณ์ด้วย ก็จะได้ออกมาเป็นสารละลายสีม่วงตัวนี้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เจอตั้งแต่ข้อ 1 แล้วนะ ตอบข้อ 1 แต่เราลองมาดูข้ออื่นกัน ว่ามันมีข้อผิดตรงไหน ข้อที่ 2 คือนุชเติมสารละลายเบเนดิกเห็นไหมน้ำตาลเป็นเบสก็คือเบเนดิกนั่นเอง ลงไปในน้ำอ้อยนำไปอุ่นจะได้ตะกอนสีส้มอิฐ จริงว่าน้ำตาลเนี่ยทดสอบกับเบเนดิกแล้วก็จะต้องได้ตะกอนสีส้มอิฐ จริงได้ตั้งแต่สีเขียวลงมาเลยนะ แต่มันมีข้อยกเว้นค่ะ ก็คือน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็เรียกได้หลายชื่อเนาะ เรียกน้ำตาลอ้อยก็ได้ น้ำตาลโตนด น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลแว่น แล้วแต่ภาษาของภาคไหนนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือน้ำตาลทรายนั่นแหละ น้ำตาลทรายตัวนี้ไม่สามารถจะทดสอบกับเบเนดิกได้ เราต้องเอาน้ำตาลทรายตัวนี้ไปต้มกับกรดไฮโดรคลอริกซะก่อน แล้วถึงจะเอามาทดสอบได้ เพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยผิด ข้อที่3เนทเติมสารละลายเบเนดิกลงในน้ำปัสสาวะ แล้วนำไปอุ่นพบว่ามีสีเขียว เมื่อกี้พี่แอมบอกแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามีสีเขียวก็คือมีน้ำตาลอยู่ แต่เป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลเป็นยังไง อาจจะเป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่กว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวขึ้นมา แสดงว่าไม่เป็นโรคเบาหวาน ถ้าในปัสสาวะมีน้ำตาลปุ๊บเบาหวานทันทีค่ะ ข้อนี้ผิด ฟินหยดสารละลายไอโอดีนลงบนกล้วย พบเกิดสีน้ำเงิน แสดงว่ากล้วยมีน้ำตาล ผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อยเนาะ จริงๆแล้วถ้ามีสีน้ำเงินเกิดขึ้น กล้วยก็คือมีแป้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบว่าถ้าเราจะต้องการทดสอบสารข้อใดถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ไบยูเรตใช้กับโปรตีน จะได้ออกมาเป็นสารละลายสีม่วง